สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านสีเขียวบางด้วน จัดกิจกรรมงาน ตลาดผักเขียวบางด้วน สินค้าเกษตร สินค้าแปรรูปจากชุมชนนวัตกรรมผักเคล ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนนวัตกรรมผักเคล วิสาหกิจชุมชนบ้านสีเขียวบางด้วน ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมงาน ตลาดผักเคียวบางด้วน สินค้าเกษตร สินค้าแปรรูป จากชุมชนนวัตกรรมผักเคียว และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักเคล ประธานศูนย์เรียนรู้ชุมชนนวัตกรรมผักเคล วิสาหกิจชุมชนบ้านสีเขียวบางด้วน โดยมีรศดดรพีระเดชทองอำไพ ผู้ทรงคุณวุฒิงานวิจัยในโครงการชุมชนนวัตกรรมผักเคล นางนนทวรรณมากหลาย เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวให้การต้อนรับ สมคิดน่วมสิริ ตัวแทนนวัตกรรมชุมชน กล่าวรายงาน พร้อมด้วยรองนายกอบตบางด้วน กำนันตำบลบางด้วน เกษตรอำเภอ พ่อค้าแม่ค้า และกลุ่มสตรีตำบลบางด้วน เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับศูนย์เรียนรู้ชุมชนนวัตกรรมผักเคล วิสาหกิจชุมชนบ้านสีเขียวบางด้วน เป็นเกษตรชุมชนเมืองปลูกพืชผักปลอดสาร เป็นศูนย์เรียนรู้ปลูกผักปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีอาจารย์น้อยและอาจารย์ฝน จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมุทรปราการโมเดล จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนนวัตกรรมผักเขียว จนสามารถทำให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มบ้านสีเขียว ณ บางด้วน ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำเคียวสกัดเย็น ผ่านการพาสเจอไรส์ออกสู่ตลาดได้สำเร็จ ภายในงานมีอาหารแปรรูปจากผักเคียว ผักและผลไม้ปลอดสารเคมี สินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชุมชน น้ำผักเคลสกัดเย็น ผ่านมาตรฐานอย.ขนมทองม้วน ขนมเพื่อสุขภาพแปรรูปจากผักเคล พร้อมกิจกรรมดีๆ ภายในตลาด จัดกิจกรรมทุกเสาร์ของต้นเดือน เพื่อคนรักสุขภาพและสนับสนุนนวัตกรชุมชน นวัตกรรมเคล และเกษตรกรในพื้นที่ มาเลือกของดี กินของอร่อย และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน
คุณแจ๊ดเราก็จะเริ่มเริ่มนะครับตอนนี้
ความจริงวันนี้มีโอกาสอันดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมตลาดนัด ผักเคลบางด้วนนะครับก็ได้เห็นความก้าวหน้าของการจัดงานตลาดนัดครั้งนี้นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วแล้วก็ความก้าวหน้าที่เห็นได้ชัดมากเลยก็คือว่าตอนนี้ ผักเคลสกัดเย็นนะครับ ผลิตภัณฑ์อันนี้ซึ่งเป็นของวิสาหกิจชุมชนที่นี่ก็ได้รับอย.เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ สามารถจะ ขายได้แล้วก็ผู้บริโภคก็จะได้มีความมั่นใจเชื่อมั่นได้ดีนะครับซึ่งอันนี้งานตลาดนัดครั้งนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือทั้งของชุมชนแล้วก็ส่วนราชการต่างๆทั้งเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอพัฒนาที่ดินนะครับรวมทั้งกฟผ.ทางผู้ว่าเองก็ให้ความสำคัญกับงานเรื่องนี้ก็อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า งานนี้นะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.